ราคาทองวันนี้ 1 พฤษภาคม 2567 ร่วงแล้ว สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองมาฝากกันนะคะ ราคาทองวันนี้ 1 พฤษภาคมประกาศครั้งที่ 1 เวลา 9:04 น.รับลงแรง 300 บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด 10 รอบ รวมราคาปรับลงแรง 350 บาท แต่ระดับ 40,650 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันพุธที่ 1 พฤษภาคมประกาศครั้งที่ 1 ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 40,850 บาท ฐานภาษีบาทละ 39,522 บาท 12 สตางค์ ทองแท่งขายออกบาทละ 40,350 บาท และรับซื้อบาทละ 40,250 บาท ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ